ก็งามจ้ะ นี่กอใหญ่ๆ นี่ ต้นก้านใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ นี่ แต่ว่าดอกมันยังไม่มี ผักจักหน่อยเนาะ นี่ก็ใช่ แต่ตอนนี้มีดอกอันนี้ นี่ยังไม่เห็นดอกเลย ก้านใหญ่มีแล้วนี่ แต่มันสั้นโพด ไว้ก่อน มันเอาไว้ก่อนจ้ะ เอาอันยาวๆ ก่อนนี่ เห็นไหม เอาอันพอเอาได้ก่อนจ้ะ ก้านดอก แต่ไปซ้ำนี่ก็เก็บไว้หลายวันได้จ้ะ เพราะมันยังอ่อน นี่พี่น้อง นี่จ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่ ใส่ไปแล้ว อันนี้ นี่ อันนี้จ้ะ งามไหม ต่อ ก้านดอก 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 ไม่ใช่ดอก <laughs> พี่น้องเนาะ ย่าดาว พืชไอ้ก็พืชไม่ถืก ว่าแต่เขาชิงพืช <laughs> จ้ะ เอาตลกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หยอกเล่นพอแก้เหงาจ้ะ เหงาเหงาเบื่อเบื่อ ฝนตกเกือบทั้งอาทิตย์หรืออาทิตย์ที่แล้ว ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องดู ห่างหายมา 2-3 วันไม่ลงคลิป นี่วันนี้ก็ได้มาแหละ มาหาคลิปให้พี่น้องดู หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ใครชอบหาอยู่หากิน ดูคลิปหาอยู่หากินต่างประเทศก็เข้ามาดูได้จ้ะ ช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ ในต่างประเทศ งามๆ ผักงามๆ เอามาฝากกัน มาเก็บแล้วกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตจ้ะ ไม่ตายก็ดิ้นกันไป ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ มาต่อจ้ะ อุ๊ย กอนี่งามคักนี่ เห็นไหม มีดอกปะ มี นี่ นี่ ดอกอ่อนๆ นี่พี่น้อง เก็บได้นานพร้อมอันนี้ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้จ้ะ เราเก็บได้เป็นอาทิตย์ เพราะว่ามันไม่แก่ไง ถ้าเราเก็บดอกบานๆ ไปแล้ว มันก็เก็บไว้ มันก็เวลาจะผัดก็ต้องตัดทิ้งหลาย เพราะมันแก่ เขาจะเก็บอ่อนๆ อย่างนี้จ้ะ ก็ดูจากยอดเข้าไปนี่ เห็นไหม นี่อ่อนๆ เลยนี่ กำลังดอกตูมบ้านนี้ก็เรียกเนาะ ก็แย่ลงไป <laughs> งัดลงไป คลำดูก่อนเด็ มันมีดอกไหม แล้วก็ดูสังเกตดูเอาก็ได้ ใครไม่อยากบีบ อยากคั้น ไม่เห็นดอก ย่าดาวก็ไม่เอาดอก จ้ะ โอ้ย งามๆ เอาแล้วเถอะ มันอ้ว <laughs> ไม่มีดอกก็เอาแล้วเถอะ มันอ้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ตะกร้าไป มันอ้วไง <laughs> ใส่ตะกร้าลงไปหมู่กันจ้ะ เดี๋ยวไปตัดแต่งเอากับบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้ะ เอาตะกัวนี่ นี่จ้ะ ดึงไปอย่างนี้เนาะ ไม่ได้เอามีดมาอย่าว่ากันเด้อจ้ะ มีดอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ต้องไม่ใช่ว่าไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาออก มันมือเดียวก็ตัดไม่ได้คือเก่าจ้ะ หอมมันต้องตัด ยิ่งใช้กรรไกรย่าก็ไม่ถนัดเลย ก็ตัดไม่ได้คือเก่ามือเดียวเนาะจ้ะเนาะ อย่างนี้แหละ ลูกทุ่ง อุ้ย งาม อ่อนๆ เลยพี่น้อง อ่อนๆ เลยจ้ะ คัดเอาประมาณนี้แหละ ใส่ไป อุ้ย ขอตัดมันกันจ้ะ นี่ ย่าดาวพามาดูป่าหอมที่บ่อนมันมากเด้อจ้ะเด้อ นี่เด้อ นี่บ่อนมันมากขึ้นมานี่จ้ะ นี่ ฮะ ขึ้นไปนู่น ย่าดาวก็จะพามาเก็บเอาหม่องไหนมันงามๆ นี่ ป่าก็จะไปนู่นจ้ะ พี่น้อง ขอพาพี่น้องดูจักแป๊บก่อนนะจ้ะ ไปนี่จ้ะหอม นี่เด้อจ้ะ คือหอมป่าเด้อ น้องเด้อ นี่ ไปนี่แม่นหมด นี่คือดอกเขา เดี๋ยวย่าดาวให้ดูก่อน ย่าดาวจะออกมาเก็บ นี่จ้ะ ไม่ได้พาดูทางอื่น ดูแต่แค่เลาะๆ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ไปนู่น ไปนู่นเด้อจ้ะ นู่น เห็นดอกสีม่วงๆ ต่างๆ แม่นทั้งนั้นจ้ะ นี่จ้ะ มาเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บมาที่นี่ มาเก็บมากันจ้ะ นี่จ้ะ รอยเขาเด็ดเอานั่นไปแล้วพี่น้อง มันก็เอาง่ายขึ้นจ้ะ เห็นแต่ดอกเขาหลอกให้แล้ว ที่นี่เขาเก็บ นี่แสดงว่าเขามาเก็บตั้งแต่ยังไม่ทันใหญ่เนาะ สบายย่าดาวเลย คัดเอาแต่ดอก <laughs> เขาเด็ดใบไปก่อนแล้ว เขามาเก็บตอนมันยังไม่ทันออกดอกเลยจ้ะ สบายย่าดาวเลยทีนี้ คัดเก็บได้ง่ายๆ เลย เขาเก็บใบให้ไปก่อนให้แล้วเนาะ อุ้ย พี่น้องเลย มาเด้อจ้ะ สนุกเก็บ อ่อนๆ เลย อันนี้เก็บเด่นเขา แต่ว่ามันเห็นมันดอกมันงาม อ่อนๆ โอ้ สบายพี่น้อง ใส่ตะกร้าหน่อยหอยโศกไปเลยจ้ะ งามๆ นี่ หลายแล้วเนาะ หลายๆ พี่น้อง หลายๆ โอ้ย รอยเหยียบเจ้าของเหยียบแล้ว ไม่เอา มันแก่แล้วจ้ะตรงนี้ เริ่มแก่ นี่คือแก่แล้วเด้อจ้ะเด้อ ไม่เอา คัดเอาจ้ะ ดูกอนี้เถอะพี่น้อง กอนี้ใหญ่คักเนาะ ดอกมียัง มีอยู่จ้ะ ก็แก่แต่ก็ลองเก็บไปจักหน่อยก่อน มันใหญ่คักอยู่จ้ะ ดูดอกก็จะ ก้านดอกก็ เดี๋ยวเก็บเอาเลยจ้ะ งามเนาะ งามงามเลยจ้ะ งามคักงามแน่ หุ้ย สแกมเต็มไหม <laughs> คุณปู่มา <laughs> อันนี้จะพลุกกันเนาะ สแกมเต็มไหม โอ้ย อีกยีไปเชฟ <laughs> อีกทำเป็นนะ <laughs> อีก <laughs> คุณปู่มาไม่ให้เสียง ย่าดาวตกใจจ้ะ เห็นว่าไม่ไปจักทีนานแท้วะนะ เอาคนเก็บผักเนาะ พี่น้องว่าไหม <laughs> คุณปู่ หลายๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้ะ มา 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 เก็บ รีบๆ แล้วคุณปู่เร่งจ้ะ คุณปู่เร่งแล้ว <laughs> โชเฟอร์มาเร่งเลยจ้ะ เก็บมาเลยลิตรไหมล่ะ มาปกคุกเก็บอะ ไม่ได้มุดเลยเนี่ย บอมกำมัน กำมันแล้วนี่ ทำคือมัดสักอะ อุ้ย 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 พี่น้องเอ้ย มันแก่หมดละดอกตัวนี้จ้ะ น่ะ หาอ่อนๆ จักหน่อย อ่อนๆ นี่คือกำมันเด้อ หาดอกอ่อนๆ จ้ะ ดอกมันแก่หลายก็ไปก็กินไม่ได้เนาะ ปากแห้งปากคืบ พี่น้องเอ้ย บ้านเองมีอย่างงี้ไหมจ๊ะ หอมป่า หรือมีเยอะเนาะ อุ้ย ปากแห้ง หลายโพด โอ้โห หมอบักแตง <laughs> หรือว่าล้มหมดแล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ย่าดาวเด้อจ้ะ มันล้มทับกันเองมันนี่ ย่าดาวเก็บตะก่อนเนาะ มันล้มแล้ว คันนี้เก็บลูกเก็บพอดี บด มันผักอย่างอื่นได้ละจ้ะนี่นะ ไม่ใช่อย่างเดียว โอ้ แก่หมดน้องเอ้ย มันมุดแล้วพี่ทำไมกำมันแล้ว อ่อนๆ พี่น้อง ขนาดฟ้าดิ นั่นดิ บอกคุณปู่เดี๋ยวแป๊บ จะกลับไปละแล้ว ตากล้องใจไม่ทนดอกจ้ะ ตากล้องย่าดาว <laughs> ตากล้องย่าดาวใจไม่ทน พี่น้องดูถึงอันนี้นี่ นี่กำลังน่ากินเลย อู้ ฟินดะ อุ้งดะ อันนี้ฟิน เอ้ย อุ่นชุน เยี่ยมออก <laughs> ก้ม จ้ะ อุ้ย งามพี่น้องเอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเพลินจ้ะ แต่มันเลือกเอาเนาะจ้ะ อีแม่ตัดเอาเลยมันก็ไม่พอง่าย ถ้าเราตัดเอาเลยมันก็จะพอเร็วจ้ะ นี่เรามาเลือกเอา มา sitte praten, inte ropa. Tacka på dig. Okej? Ikke nu. Ja, จ้า
เออ
ชอบแกล้งแกะ โอ้ย ikke kan ikke komme, kan ikke, kan ikke komme, forstå, forstå. บอกคุณปู่ห้ามย้าย ขยับจ้ะ ใกล้พอแล้ว ตรงนี้ กลุ่มนี้ก็ละแล้ว Sitte prat, sitte prat. โอ้ย บางทีก็ไม่ถูกดอก ก้านดอก โอ้ย งาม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  นี่มันใช่ว่าย่าดาวทำล้มเด้อจ้า มันล้มเก่าจ้ะ จะเขา แล้วเขามาเอาก่อนหรือว่ามันถูก มันงามโพดล้มก็ไม่รู้จ้ะ มันทับกัน งามคัก งามแน่ ไม่ได้มองดูกล้องดูพี่น้องเด้อจ้ะ รีบ ถ้าคุณปู่ถ่ายดีไม่ดีก็ไม่รู้ว่าจ้ะ <laughs> คนถ่ายอยากกลับบ้านแหละ โชเฟอร์ ตากล้องพร้อม ตากล้องกิตติมศักดิ์ ไป อุ๊ย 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 จะลบออกเลย
Okay, try.
ยังไงจ้ะ ถูกใจไหมเก็บหอมป่า ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาวเด้อจ้า แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า หลับฝันดีทุกคนจ้า